สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องตามอุบลคนศรีสะเกษเด้อค่ะมื้อนี้ได้มาเปิดกล้องให้เพิ่นเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะไปอั่นซื้อของอยู่ตลาดบ่คะแต่ว่ากิ๊บบ่ได้ไปนำเด้อให้เพิ่นไปผู้เดียว ไปกับอั่นน้องอั๋นอั๋นบ้านนอกนะคะพาน้องเพิ่นไปเติมแก๊สนำมื้อนี้
สวัสดีครับ
ไอ้ตามมาแล้วค่ะพี่น้อง
เอาเปิดกล้องบ่
<laughs>
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ไปทางไหนมื้อนี้
อ้าวเจ้าของไป
เอา
จะไปไสไปซื้อกับข้าว
จะเปิดคลิปไปไง ไปซื้อของ
แม่น
อ๋อซื้อกับข้าว
ได้รับพาเขาไปเติมแก๊สซะก่อนเนี่ย
เดี๋ยวพาน้องอันไปเติมแก๊สกลับไปไปหาซื้อกับข้าวมากินแลงนี่ครับ
เออพาน้องอันไปเติมแก๊ส อันน้องอันเพิ่นกำลังเฮ็ดคอนเทนต์
คอนเทนต์
<laughs> กำลังเฮ็ด
แกงไอ้เพิ่นว่าอิหยังไอ้ต้มขี้เหล็กไป
ต้มขี้เหล็ก
หนึ่งนาทีแก๊สหมดเป็นพี่น้อง
อุตส่าห์ตั้งกล้องไว้อย่างดีว่าสิ
ไปเก็บขี้เหล็ก
ไปเก็บขี้เหล็กผมไปเก็บมาเลยล่ะเด็ดใบยางนี้ตั้งกล้องอย่างดีกำลังเปิดแก๊สได้นาทีหนึ่ง
<laughs>
อ้าวแบตไอ้แก๊สเบิด
แก๊สเบิด
ไป
พอดีซุ่มเฮ็ดคลิป
เอ
เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปหายางรอตลาดเจริญศรีพุ่นล่ะครับหม่องเก่าพุ่นล่ะครับ
อ ค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งไปเบิ่งตลาดเนาะบ่ได้เบิ่งโดนแล้ว แล้วพาน้องเพิ่นไปเติมแก๊สนำเนาะ
หรือมักสาวตลาดมาจัก
แม่น
อ
อืมอืย่าว่า
ม <laughs> โอ
หืม
โอเค
เค กิ๊กบ่ได้ไปนำเด้อเพิ่นไปสองคนเพิ่นเด้อเพิ่นแว้นมอเตอร์ไซค์ไปเด้อพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ ไปเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ได้ฮอดตลาดแล้วครับ พาทุกคนมาย่างเลาะตลาดหาซื้อแนวกินล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตลาดเจริญศรีครับ ฝั่งนี้จะเป็น เขาขายพวกปลาทูขายของสด แล้วก็กับข้าวถุงครับพ่อแม่พี่น้อง มีอาหารหลากหลายอย่าง เราสิข้ามฝั่งมาฝั่งเขาขายไก่ครับพ่อแม่พี่น้อง
อย่าไปยางอย่าไปยางตามรถเพิ่น
<laughs> นี่เราจะมาซื้อไก่ เอาเอาถือ
อันมันนอก เป็นตากล้องจำเป็นอีกหนึ่งงานครับผม
เอายังไงเอาเป็นกิโล
ชึบชึบชึบ
เราจะซื้อไส้
เอาใส่ไปยังไงอ้อมเหรอ
ออม
อืมไก่บ้านยังเด็ดโอ้ไก่บ้านโลละร้อยสามสิบตัวนี้
แม่นเราขายเป็นโตบ่ ซื้ออยู่นี่
ซื้อหยัง
ซื้อผักเนาะ
เดี๋ยวท่านอ้อมขาดบ่ได้แม่นบ่นี่ขาดบ่ได้เนาะ ซีลาวขาดบ่ได้บ่
เอาหอมใหญ่ก่อน ไอ้ดอกหอมดอกหอมมีบ่บ่มีดอกเว้ยน้อยยาม
หาหอมใหญ่บ่ ดอกหอมยามนี่น่าจะบ่มีแม่นบ่
บ่มีเหรอ ปะ
ทีมงานเราก็มักย่างโซนนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมัน
แม่นมันมีแต่ผัก
มีแต่ผักกับของแบบผู้เฒ่าขายเนาะ มัน
เดี๋ยวว่าผู้เฒ่าที่เราแล้วสิขาย
บ่บ่แม่น <chuckles> บ่แม่นผู้เฒ่าดอกมันเป็นแบบเหมือน เขาเอิ้นหยังเกาะแบบ มันเป็นโซนขายได้หลายนะครับ ข้างในคนบ่ค่อยย่างส่วนมากนะครับ ข้างในนี่เพิ่นก็สิให้หลายแหน่นะครับพริก
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยว
คือบักพริกซาวบาทเพิ่นก็ให้ลื่นกันประมาณ
เอาต้นหอมมา
ได้หลายลื่นกันประมาณ เป็นสิบสิบหน่วยพู้นล่ะครับเพราะว่า หม้องหน้าตลาดคนหลายหลายพู้นพู้นไกลไกลพู้นครับ
มีโซนถือโซนแพงเนาะ
หม้องข้างหน้ามันก็สิคนย่างหลายแหน่เพราะมันใกล้นะครับเพราะว่า โซนข้างหลังมันก็สิคนน้อยแหน่ครับแต่ว่า บ่ค่อยมีไผย่างมาจั่งซี้นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ให้หลายนะครับ พี่ตามเลาก็มักมาซื้อโซนนี้นะครับเพราะว่ามาอุดหนุนหม้องโซนคน ย่างมาน้อยน้อย
บ่ค่อยมาเนาะ
คนบ่ค่อยมาฝั่งนี้ เราก็สิมาอุดหนุนแบบคนน้อยน้อยนะครับสิโตนแม่ค้านะครับ เพราะฝั่งข้างหน้าคนหลายแรงมื้อนั้นหนาตึบเลยครับ
เราต้องอุดหนุนทุกๆที่
แม่นอุดหนุนข้างใน
ตัวเจ้าสิซื้อหยัง
บ่ซื้อหยังดอกเติมแต่แก๊สซื่อซื่อ
หน่อยโพดเลย เดี๋ยวมันมัน
มันสองมัดพอดี เห็นบ่ครับไอ้โซนนี้มันจะต่างกันเลย คนหลายครับโซนนี้ แต่ว่าผักมันก็สิน้อยกว่ากันจักประมาณน้อยหนึ่งนะครับ
โอ้แน่มังทุกคนป้าสวยครับ อันนี้ก็เฮาได้ซื้อของจากตลาดเจริญศรีแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แดงเป็นตาย้านแฮงแต่ว่าแดงแบบมีศิลปะ
แดงแบบมีศิลปะว่าซั่น
แดงเป็น
ได้แล้วครับ ทุกคนน้องกิ๊กก็ได้หุงข้าวทาแล้วบ่นี่
หุงแล้ว
แม่นบ่ไปเฮ็ดกับข้าวเอ้า
<laughs>
ให้น้องกิ๊กเฮ็ดกับข้าวให้กินมื้อนี้
มาแล้วมือเพิ่นดอกค่ะพี่น้อง
แล้วล่ะล่ะ
แล้วล่ะ
โอเค
มาค่ะพี่น้องไอ้วัตถุดิบก็ได้แล้วเนาะค่ะ มา
มาแต่ตลาดเฮาก็มื้อนี้มันจะเป็นเมนูไอ้อะไรนะ
ผัดเหรอ หรืออ่อม
ไม่ไอ้อ่อมอ่อมครับอ่อม
เป็นอ่อมเครื่องในเด้อค่ะพี่น้อง อ่อมเครื่องในใส่อันนี้เด้อค่ะผักชีลาว แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้เพิ่นซอยเครื่องในก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮ็ดเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บักพริกก็ตำแล้วแล้วเด้อ
ก็จะใส่พร้อมกันไปเลยนะครับ
มันจะบ่คาวบ่
อืมข้าวเดียวเบิด
คาวเดียวเบิด
เออมันเป็นสูตรครับอืมมันเป็นสูตรคือ
อันนี้ก็อ่อมสูตรตามอุบลอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง
จะปรุงไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องแต่มันเบ็ดเสร็จพุ่นละ
อืมเอาเอาที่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 ตามอุบลสบายใจค่ะแซ่บคือเก่า
บ่แซ่บก็ไปหาหมอ
อืม ใส่ปลาแดกจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น
อ่อมต้องใส่ปลาแดกจั่งสิแซ่บ
อืมอืม
อืม
อันนี้ก็แซ่บแล้ว
เห็นปลาแดกก็อยากกินตำบักหุ่ง
แม่นบ่
อืม มื้อนี้
ไอ้เขาจะใส่เกลือน้อยหนึ่งก่อนเด้อครับ อัน
ย้านเพิ่นเค็ม
แม่นตอนอันนี้แล้วมันเขาจะใส่อัน
จั่งเอ้อ
น้ำปลาเนาะ
จั่งปรุงน้ำปลา
เขาก็คนๆเลยครับอืม
ขนาดอันนี้ก็ยังน้ำลายไหลแล้ว <laughs> ได้กิน
ใส่ เขาจะใส่เลย
ได้กินเป็นตาแซ่บ
บ่มีข้าวครับรับรอง
คาวเดียวเบิด
มีแต่ข้าวเดียวเบิด
คั่วก่อนบ่คะ
บ่ครับปรุงไปเลย
อุไปเลย
แม่น
ใส่น้ำจักหน่อยบ่
ใส่อยู่ครับ
นี่ค่ะ ที่เด็ด น้ำล้างครกแซ่บที่สุด อื
อืม
ม น้ำล้างครกแซ่บสุดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งค้างให้เพิ่นร้อน
ไปไปรอไว้ก่อนก่อนใส่ผักนะครับมันสุกแล้ว
เดี๋ยวรอไว้ก่อนเนาะ
ขาดตะไคร้ พอแล้วเนาะ มันสุกแล้วนะ
หือ สุกแล้ว ป้าชิมดูก่อน เครื่องในมันแป๊บเดียวมันก็สุก <laughs> ต้องพิสูจน์กินก่อนแม่นบ่ เป็นจั่งใด ยกโป้เลย แรงแรง อร่อยมาก มา
เดี๋ยวใส่น้ำก่อนครับหน่อยนึงให้มันเดือดสดนะ
ใส่น้ำพอได้ซดกันค่ะพี่น้อง อันนี้คือ แบบแข็งๆ หอมหอม ขนาดบ่ทันได้ใส่ผักเดะนี่ หิวข้าวบ่ อืม
เสร็จแล้วก็จะใส่ผักไปเลย เป็นเมนูง่ายๆครับแซ่บครับมื้อนี้ โอ้ย ขนาดไปตลาดได้พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ซื้อของตลาดมา มาเฮ็ดกินเองครับ
เฮ็ดกินเองก็ได้รสชาติตามใจเราค่ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บเราเฮ็ดเองก็ ก็กินเองก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้กินแบบเต็มอิ่มนำ
บ่แซ่บติล่ะเฮ็ดกินเองว่าซั่นนี้
แซ่บแหล้วเนาะ อยากกินเค็ม
อืม
กินหวาน กินเปรี้ยวก็ปรุงเอาเองตั่ว บ่ต้องติแม่ค้า
นั่นนะ
แม่น อยากได้ตับหลาย ไส้หลายก็แล้วแต่เราสิซื้อมาตั่ว โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งตอน อั่น ใส่จานกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
มาครับทุกคน มื้อนี้จะเป็น อ่อมเครื่องในครับแบบง่ายๆครับสูตรตามอุบลคนสีเกตนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ นี่ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้อาหารจานเดียวเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น คลิปประมาณนี้ครับจะเป็นคลิปกิน แล้วก็คลิป ไปตลาดครับจะเป็นประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องกิ๊กหยุดบ่ทันได้ครับ เอาไว้น้องกิ๊กหยุดก่อนครับเดือนหน้าเดี๋ยวพาน้องกิ๊กล่องครับพ่อแม่พี่น้อง พาเพิ่นไปหารอถ่ายคลิปต่างจังหวัดบ้างครับ ไป กินข้าวครับ
มากินข้าวนำกันค่ะ
บ่มักกินของตลาด ไปฮอดตลาดแล้วซื้อมาเฮ็ดกินคือเก่า อืม แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
นี่กินกันแค่สองคน น้องเพิ่นบ่กินครับมื้อนี้ แซ่บหลาย หือ เฮ็ดเองก็ชมเองเนาะ
<laughs> มื้อนี้กับข้าวสิน้อยแหน่เด้อค่ะ
นี่ล่ะเรา
กินสองคนกินหยังก็แล้วพี่น้อง
กินแบบบ้านบ้านเราเนี่ยแหละ เฮ็ดกินง่ายง่ายครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องหรูหรา กินไปโลด มีหยังก็กินไป ขาดอยู่อย่างเดียว ตำบักหุ่ง
<laughs>
ตำบักหุ่งนี่บ่มาโดนแล้ว
แซ่บเนาะ
หือ รู้จักญ้องกินอยู่ดอก หือ ผัวเฮ็ดให้กินนี่ญ้องขนาด
แซ่บเนาะ บ่ได้กินโดนพี่น้อง อ่อม
แซ่บบ่
ปกติจะเป็นแม่กับยายเฮ็ดให้กิน เฮ็ดอ่อม บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดอ่อมเครื่องใน
สมัยใดครับอันนั้นสมัยใด
<laughs>
สมัยข้อยยังบ่ทันได้กับเจ้าดอก เมื่อก่อนเป็นคนบ่กินผักชีลาวนะครับ แต่ว่าเราก็
แซ่บค่ะ
คิดอยากกิน ก็เลยลองกินเบิ่ง นะครับทุกคน อิ่มแล้วครับผม
เสื้อสีทอง
น้องกิ๊กเบิดสองจาน ผมก็เบิดสองจาน
เด้อ
เฮ้ยเจ้าของกินหลายกว่าเฮาในเมืองครับ โอ้แซ่บสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง สิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วครับอิ่มแล้วครับกะช่วงนี้ก็ ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องสิเป็นคลิปประมาณแบบอยู่บ้านบ่ได้ออกไปทางไหนเนาะน้องกิ๊กเนาะเพราะว่าน้องกิ๊กก็หยุดงานบ่ได้เฮาออกไปต่างจังหวัดก็บ่ได้จังซี่ครับเอาไว้เดือนหน้าพุ่นละเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไป ชมบรรยากาศชมสถานที่ต่างๆแหล่งท่องเที่ยวทางอื่นอีกครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วครับก็ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตามอุบลคนสีเกียรติทำคลิปใหม่ๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ลาละครับฝากแน่ครับผม
ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากแหน่ ช่วยกันดันแหน่
แม่น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะซอยกันเนาะครับเนาะ
<laughs> ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย